สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคม นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง 2-3 วันที่ผ่านมากำไรกันไหม <laughs> น่าจะสนุกกันน่าดูเลยนะ โอ้โห ผมเองเนี่ย ไม่ได้มาอัปเดต ที่ ไม่ได้มาอัดคลิปอัปเดตให้นะครับ แต่ว่ามี อะไรนะมีวางแผนผ่านที่ทางหน้าเพจอยู่นะ ก็ใครได้ไปดูก็ยินดีด้วยนะครับ ใครกำไรก็ บอกมาหน่อยนะว่ากำไรนะครับผมสำหรับ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผมน่าจะสนุกกันนะ มันแบบโอ้โหมันตามแผนมันทุกอย่างมันเป็นแบบไอ้นี่มากเลยอะ ตามเทคนิคมากเลยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่านะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแล้ววันนี้เราจะวางแผนยังไงนะวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับศุกร์หรรษานะวันนี้ศุกร์หรรษานะครับทุกท่าน เดี๋ยวมาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเคยพบเคยเจอกันนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมใครที่ เพิ่งมาดูพวกเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่ 1,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวขอรับการสนับสนุนไปด้วยละกันนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับผม ปัจจุบันนะครับราคาทองคำมาอัปเดตกันดีกว่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะล่าสุดนะครับผมสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาเขาก็มาเอา supply สำคัญแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูกันสักหน่อยแล้วกันวันนี้เราอัปเดตกันแบบไวๆนะครับ ตอนนี้ราคาเขาอะเหมือนกับ ใน H4 ก่อนละกันอ่ะเปิดจาก time frame ใหญ่ก่อนนะ time frame ใหญ่ตอนนี้ราคาเขา มาใช้ เหมือนกำลังฟอร์มตัวนะใน H4 นะครับผมอ่ะ ก็คือล่าสุดเขามาใช้ supply ที่อยู่บนสุดเนาะตรงนี้แล้วเขาก็ปรับตัว ขึ้นลงมา ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้ทำอะไรกับเขาได้บ้างนะ อ่ะล่าสุดนะครับ อาจจะทำแบบนี้ก่อนนะถ้าดูจาก H4 นะ อ่ะก็คือ1ก็คืออาจจะลงมาแบบนี้ ฟึบ pattern นี้เราเคยใช้กันมาแล้วเนาะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะนี่คือแบบที่1นะครับผมนี่คือ pattern ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะอาจจะเป็นใช้ตัวของ Fibonacci extension ที่อยู่ในตัวของ TradingView ดูได้นะครับ10 base 10 base flip นะครับผมก็ low เอ้ย high แล้วก็ low นะแล้ววันนี้เขาไม่รู้เขาจะขึ้น high ที่ไหนนะแล้วก็ยกขึ้นมานะครับผมตีไป TP อยู่ที่ประมาณ100นะครับผมก็ประมาณ1988นะอ่ะถ้าสมมติว่าวันนี้เขาออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะเราจะได้รู้ก่อนโอเคนี่คือ pattern ที่สามารถเกิดขึ้นได้สำหรับวันนี้นะครับผมหน้าที่ผมให้เป็นต่อคือยังเป็นหน้า sell อยู่โอเคป่ะหน้า sell อยู่แต่หน้าหลักก็ยังไม่หลุดหน้า buy นะครับต้องบอกแบบนี้นะหน้าหลักก็ยังไม่หลุดหน้า buy นะเพราะว่าจากการตี trend line ประคองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวตั้ง TP ไว้ก่อนก็คือโซนนี้จะเป็นโซนที่ถ้าเกิดราคาเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูสัญญาณกลับตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับ1990 ถึง 1975 ก็ยังเป็นที่เดิมที่เราเคยวางแผนกันเอาไว้นะครับ1990 ถึง 1975 นะครับอ่ะมุมเนี้ยก็คือจุดที่เราเคยวางกันมาแล้วแต่ว่ายังมาไม่ถึงสักทีนะครับผมยังมาไม่ถึงสักทีนะอ่ะนะมุมมองก็คือจะออกมาประมาณนี้นะนี่คือแบบที่1นะแต่แบบนี้ยังไม่ค่อยอยากให้เกิดเท่าไหร่นะต้องบอกแบบนี้นะอันนี้ยังไม่ค่อยอยากให้เกิดเท่าไหร่นะตรงนี้ดูแล้วถ้าดูใน H4 มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมแต่ถ้าเป็นใน time frame เล็กๆอาจจะมีโซนแอบอยู่นะอาจจะมีเด้งบ้างสักนิดสักนิดสักหน่อยนะครับผมอาจจะมีเด้งบ้างสักนิดสักหน่อยเนาะเด้งปุ๊บเนี่ยเด้งนิดนึงเนี่ยแล้วก็ค่อยลงมาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะแต่ดูสัญญาณกลับตัวกันอีกทีหนึ่งนะแต่มุมมองก็คือปัจจุบันอ่ะลงไปใน time frame เล็กลงหน่อยแล้วกันนะอ่ะกลับมาใน H1 นะครับผมล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหรือพฤหัสเนี่ยเอาตั้งแต่วันพุธเนาะราคาเขาฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยนับสวิงได้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ low high low high แล้วก็ low นะแล้วก็ยกตัวขึ้นปุ๊บ high เสร็จแล้วลงมาตรงนี้นะเมื่อวันก่อนข่าวมั้งครับน่าจะวันอังคารหรือวันพุธเนาะราคาเขาไม่หลุด 2021 เนาะแล้วเขาก็ยกตัวกลับขึ้นไปที่ supply 2044 นะครับผมอ่ะพอเขายกขึ้นไปหลังจากนั้นเขาทุบลงมานะครับ เขาทุบลงมาอย่างรุนแรงนะเราก็มองว่าโอเคผมก็มองว่าเนี่ยถ้าราคาขึ้นไปเนี่ยถ้า sell ลงมาเราก็ควรลงมาปิดที่ 2020 20 เลยนะ 2020 เลยนะครับแล้วราคาก็ทุบลงมาที่ 2021 นะครับผมก็พอใจแล้วปิดไปก่อนแล้วนะครับผมเพราะว่าอีกนิดๆจะ TP นะแล้วก็มาเช็คสัญญาณอีกทีเสร็จแล้วราคาเขาลงมานะครับผมเขา change of character ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารอคอยก็คืออาจจะราคาอาจจะขึ้นไปทำสวิงแล้วก็จะทุบลงมาแบบนี้นะ โอเคปะอ่ะนี่คือ ภาพใหญ่นะเสร็จแล้วค่อยปรับอาจจะปรับตัวขึ้นหรือจะอะไรก็อีกทีหนึ่งก็เราก็มาเช็คสัญญาณตอนที่ราคาเขาลงมาในโซนแล้วนะครับนี่คือมุมมองภาพใหญ่นะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นโซนตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมเมื่อวานนี้เราไม่ได้เล่นใน time frame นี้เนาะเราเล่นใน time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับผมเมื่อวานเล่นใน time frame M30 นะครับเราจะเห็นตรงนี้ มันมีโซนแอบอยู่เนาะ ตรงนี้มันจะมีโซนแอบอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นราคาขึ้นมาจริงๆนะแต่ว่าปิดยืนเหนือ supply โซนนี้ไม่ได้นะครับผมราคาปิดยืนเหนือ supply โซนนี้ไม่ได้ราคาก็เลยมีการทิ้งตัวลงมานะครับเพื่อจะมาหา demand ชุดใหม่นะครับผมอ่ะใครที่ได้ sell มาเมื่อวานก็ยินดีด้วยนะครับผมเมื่อวานต้องบอกว่าเป็น เทรดที่สวยมากนะครับเป็นเทรดที่สวยมากนะถ้าใครรู้จัก pattern rate QM เนี่ยตรงนี้ก็จะสวยมากนะตรงนี้เราจะเรียกเขาว่า rate ผมเรียกเขาว่าเขต rate QM นะสำหรับเทรดตรงนี้แล้วมี QM ซ้อน QM อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ ถ้าดูจาก QM ก็คือตรงนี้ เรา สายนี้เป็นเทคนิคของสาย RTM นะครับผมอันนี้เป็นความรู้ชุดของ เทรด RTM นะอ่ะตรงนี้จะเป็น QML นะครับ QML นะตรงนี้จะเป็น QML นะเสร็จแล้วราคาเขาเสียโครงสร้างฝั่ง buy นะครับผมเราก็เลยจะหาจังหวะในการเทรด QM ลงไปนะตรงนี้ก็จะเป็นโซน drop base drop พอดีนะใน time frame M30 แต่ถ้าเกิดใน M15 อาจจะไม่ใช่ drop base drop นะใน M15 อาจจะเป็นตัวของ Rally Drop นะครับ M15 จะเป็นตัวของ Rally Drop นะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็รอก่อนให้เขาเกิดสัญญาณไหลเราค่อยเข้านะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเขา change of character จริงแต่เขายืดนิดเดียวเองนะเขาไม่ได้ยืดเยอะนะครับเขาปิดต่ำกว่าโลได้แต่เขาก็มีการดีดตัวกลับมาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรอสัญญาณก่อนนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนั้น ราคาก็มาทำ QM แล้วซ้อน QM อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ ใครสังเกตเห็นนะครับเมื่อวาน เห็นไหม high low high เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาทิ้งตัวลงมาปิดต่ำกว่า 28 นะครับผมผมบอกเลยว่าตรงนี้ผมรอเลยนะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาปิดต่ำกว่า 28 ได้นะเขามีโอกาสกลับขึ้นมา retest โซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็จะรอในการ sell ลงไป นะครับ อ่ะแล้วก็หลักๆก็คือตรงนี้เขามีตัวของ liquidity ด้วยนะใน time frame M15 นะครับผม เนี่ยโซนเนี้ยเขาอยากจะชนะนะแต่เขาชนะไม่ได้นะครับผมก็เลยมองว่าโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจมากๆนะในการทำกำไร เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเราโฟกัสโซนนี้เนาะราคามาถึง อันนี้ต้องเล่าให้ฟังนะเพราะว่าอันนี้เป็นชุดความรู้นะครับผมเพราะว่าพอราคาเขาเข้ามาแล้วแต่เรายังเข้า sell ไม่ได้นะเราต้องรอให้เขาเกิดอะไรบางอย่างก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเราจะเห็นได้ว่า time frame M5 มีการเสียโครงสร้างนิดนึงนะตรงนี้เกิด classic divergence ขึ้นใน time frame เล็กนะครับผม นี่นะ เสร็จแล้วผมก็เข้า sell ตรงนี้เลยนะตรงนี้เกิด PA ที่เป็น bearish engulfing นะครับผมแล้วก็กลับมา retest เราก็เข้าตรงนี้นะครับเสร็จแล้ว TP แล้วก็มาปิดตรงนี้มี rally base rally นะครับเราจะปิดได้แค่โซนนี้ก่อนนะเพราะว่าราคายังไม่ได้ชนะเทรนขาขึ้นที่ส่งราคาเขาขึ้นมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น TP1 ที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดแต่ถ้าใครปิดไม่หมดและไม่ได้กั้นหน้านะครับผมราคามีการดิดตัวกลับขึ้นมาก็จะมาชน SL ไป นะครับผมแต่หลังจากที่ชน SL หรือว่าใครที่เผื่อ SL ไปแล้วประมาณ300จุดนะครับผมประมาณ41 42เนี่ยรอดนะครับผมราคากลับมา ปิดยืนเหนือโซน supply โซนนี้ไม่ได้นะครับผมก็อาจจะมีเติมกันอีกช็อตหนึ่งนะครับตรงโซนบริเวณตรงนี้ นะ SL ก็จะอยู่ที่ High นะแล้วก็ลงมาปิดที่ 2021 นะครับผมอ่ะเมื่อวานใครได้แผนนี้กำไรก็พิมพ์มาหน่อยว่ากำไรนะครับผมโอเคปะเพราะฉะนั้นเทรดเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นเทรดที่ค่อนข้างที่จะสวย มากๆเลยนะครับผม อ่ะหลังจากนั้นแล้ววันนี้เรารออะไรกันนะครับแล้ววันนี้เรารออะไรกัน หลังจากที่ราคามีการปรับตัวลงมาเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะว่าตอนนี้เรามี demand ตรงไหนที่เขายังเหลืออยู่บ้างนะเรายังไม่ได้ใช้ นะครับ โอเคปะเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าหลักของผมก็ยังให้หน้า sell นะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าหน้า sell ตรงไหนที่สวย sell ถ้า sell อ่ะผมมองว่าตรงนี้ยังสวยอยู่นะครับผมตรงนี้ยังไม่ได้ใช้นะคือเมื่อวานเขาปิดต่ำกว่าแล้วเขาก็ทุบลงมาเลยนะครับผมถ้าราคาขึ้นมาโซนบริเวณประมาณตรงนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับผมก็จะเป็นโซนที่สวยอยู่เหมือนกันนะ 2033 ถึง 2038 ถ้าราคากลับมาน่าสนใจแต่ดูแล้วอาจจะไม่กลับนะครับดูแล้วน่าจะยากนะที่จะกลับมานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่าเขามีโอกาสลงต่อได้เลยนะครับผมก็จะมองว่าเขามีโอกาสลงต่อได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ Fibonacci Retracement ในการวัดดูแรงเขาหน่อยว่าตอนนี้แรงเขาเป็นยังไงนะครับผม ราคาปัจจุบันราคาแตะ 38.2 แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น มองว่าถ้าราคาเขาจะขึ้นเนี่ย จุด sell ของผมเนี่ยก็จะรอโซนนี้แหละ โอเคปะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ขึ้นล่ะเขาจะลงต่อนะครับถ้าเขาจะลงต่อผมจะมองแบบนี้นะให้เขา สร้างตัวขึ้นมาแบบนี้เนาะตอนนี้เขาขึ้นมาแตะ 38.2 แล้วแสดงว่าเขามีแรงนะครับแต่ถ้าเขาเสียโครงสร้างฝั่ง buy ก็คือ sell นะครับแล้วปิดต่ำกว่า 2012 ได้โอเคไหมตรงชุดนี้จะกลายเป็น rate QM โอเคไหมชุดนี้ผมจะมองว่าเขาจะกลายเป็น rate QM มีโอกาสที่จะขึ้นมา test ตรงนี้แล้วทุบลงไปแบบนี้ได้ นะครับโอเคปะ ผมจะมองแบบนี้นะจะมองว่า ผมจะ sell ตรงโซน supply บริเวณตรงนี้มี2โซนนะครับผมอ่ะ ก็จะมี โซนนี้ แต่ปกติแล้วที่เทรดมาก็ไม่หลุด supply แรกนะ ปกติที่เทรดมาก็ไม่หลุด supply แรกนะไม่ต้องยื้อไปถึงข้างบนนะครับผมแค่ มองว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะหนึ่งมี pullback ประคองนะครับผมแล้วก็มี โซน supply อยู่นะถ้าเกิดแรงตรงนี้ไหวจริงๆนะครับผมตรงนี้จะกลายเป็น liquidity ใน time frame M15 M30 นะ เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะกลายเป็น liquidity ได้นะครับผมก็จะมองแบบนี้นะถ้าราคาเขาลงไปปิดต่ำกว่า 2013 ได้นะครับผมโอเคไหมผมก็จะมองว่าตรงนี้จะเป็น liquidity นะ อย่างนี้นะ นะครับแล้วก็จะรอ sell ที่โซนบริเวณตรงนี้ แค่นี้พอนะไม่เอาไม่ไกลนะครับผมไม่อยาก ไม่เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ต้องเสี่ยงนะแต่การลงทุนของเราต้องมีความหมายแต่ละไม้ที่เราออกนะครับผมเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะดูแล้วเป็นเทรดที่เก็บปิดทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องปิดตรงนั้นก็ได้นะครับมาถึงโซนนี้ก่อนก็ได้ตรงนี้มี demand ใน time frame น่าจะ OOM ใน H1 นี่แหละนะครับผมเป็น Origin Zone H1 นะเรามาปิดแค่ตรงนี้ก่อนก็ได้ หรือถือมารอดูก่อนก็ได้ว่าเขาไปต่อไหวไหมนะครับผมถ้าไปต่อไหวก็ไปนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะกำลังดีนะครับกำลังดีแล้วก็โซนนี้เป็น Origin Zone นะถ้าราคาเขายึกยักยึกยักต้องปิดนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสที่จะ กลับตัวได้เหมือนกันนะ แบบนี้นะ แล้วก็กลับขึ้นมา test ตรงนี้แล้วก็ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นหรือถ้าไม่ test ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็น liquidity ได้นะครับมา test โซนบนก็ได้ นะ มุมมองคือแบบนี้นะ โอเคไหมครับถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้หน่อยนะครับโอเคปะมองอย่างนี้ นะครับ วาดสวยไหม อ่ะ ประมาณนี้ แผนประมาณนี้นะครับ ยังมองว่ายังอาจจะยัง sideway อยู่ในกรอบนะยังไม่ได้แบบจะทิ้งตัวลงไปเลยอะไรวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับผมอาจจะอาทิตย์นี้อาจจะยังเป็นแบบ sideway อยู่ในกรอบนะกรอบที่ 2059 ถึง 1998 เนี่ยยังวิ่งวนไปวนมาอยู่ในนี้นะครับผมยังเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้น ก็ ลองดูแล้วกันว่าไหวไหมนะครับผมมองประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ อ่ะ มองเหมือนกันไหมถ้ามองเหมือนกันก็บอกมาหน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe พวกเราให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ